สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ นักศึกษาสาวกลายเป็นศพ เซ่นโค้งมรณะ เก๋งพุ่งชนกระเด็นรถหวิดสองท่อนพ่อแม่ร่ำไห้ใจจะขาดนะครับ เมื่อเวลา 07.00 น. วันที่ 20 พฤศจิกายน 58 ร้อยตำรวจโทณัฐกิจ โยวะผุย ร้อยเวรสภ.เมืองนครพนม รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้า มีผู้เสียชีวิตในพื้นที่ตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองรุดไปตรวจสอบ พร้อมแพทย์เวรโรงพยาบาลนครพนม กู้ชีพ 1669 และกู้ภัยนครพนมนะครับ ที่เกิดเหตุถนน4เลนบริเวณช่วงโค้งบ้านห้อมนะครับ ฝั่งขาเข้าตัวเมืองพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีขาวทะเบียน 1กไก่คควาย 7999 นครพนมล้มคว่ำหน้ารถพังยับนะครับล้อหน้าหลุดสภาพ ใกล้ขาดครึ่งเศษซากรถปลิวกระจุยกระจายเกลื่อนถนน พบที่ครอบหลอดเสาไฟฟ้าริมทางตกลงมา บริเวณโคนเสาไม่มีร่องรอยถูกเฉี่ยวชน ใกล้กันพบศพนางสาวสร้อยสุดาทรัพย์สำเนียง วัย 22 ปี นักศึกษามหาลัย นครพนม ชาวตำบลเวินพระบาทอำเภอท่าอุเทน สภาพศพนอนหงายหน้าในชุดพละของสถาบันดังกล่าว แขนขาหักเสียชีวิตในที่เกิดเหตุอย่างน่าสลด มีญาติพี่น้องและบิดามารดาผู้เสียชีวิตทราบข่าว รุดมาดูศพพร้อมร่ำไห้ หน้าศพด้วยความโศกเศร้าท่ามกลางไทยมุงจำนวนมาก จากการสอบสวน เบื้องต้นทราบว่ารถจักรยานยนต์ของนางสาว สร้อยสุดาขับออกจาก บ้านพักในตำบลเวินพระบาท เพื่อจะไปเรียนที่มหาลัยนครพนม ขณะขับมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางโค้งมีรถเก๋งสีขาวไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียน พุ่งชนท้ายรถของผู้ตายก่อนเสียหลักชนเสาไฟฟ้าร่างกระเด็นตกรถ ส่วนรถคู่กรณีหลังเกิดเหตุได้ขับหลบหนีไป ร้อยตำรวจโทณัฐกิจกล่าวว่าเบื้องต้นอยู่ระหว่างสอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์ ว่ารถของผู้ตายถูกเฉี่ยวชนจริงหรือไม่ ซึ่งจะได้หาร่องรอยหลักฐานในรถ เพื่อเร่งติดตามคนร้ายที่ชนและหลบหนีมาดำเนินคดีต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยว่าโค้งบริเวณบ้านห้อมก่อนหน้านี้เป็นถนนสองเลน มีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันจำนวนมาก และมีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตนับไม่ถ้วน หลังทำถนนสี่เลนทำให้รถโค้งที่หักศอกลง ชาวบ้านขนานนามว่าโค้งมรณะหรือโค้งร้อยศพนะครับ